บทบูชาดาวพฤหัสสามารถสวดได้ทุกราศีโดยตั้งจิตอธิษฐานในเรื่องการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ หลังจากนี้ขอให้มีความสำเร็จราบรื่นทุกประการ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ปูเรนตัมโพธิสัมภาเร นิพพัตตัง โมระโยนิยัง เยนะ สังวิหิตารักขัง มหาสัตตัง วะเนจรา จิรัสสัง วายะมันตาปิ เนวะ สักขิงสุ คันหิตุง พรัหมะ มันตันติ อักขาตัง ปริตตันตัม ภะนามะเห คาถาบูชาดาวพฤหัส สิบเก้าจบ พระสัมสัมวิสะเทภะ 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 ขอให้ท่านที่สวดมนต์บทบูชานี้ จงมีแต่ความสุขความเจริญ หลังจากนี้ขอให้มีความสำเร็จราบรื่นทุกประการ